สาธุวันนี้เราทำอะไรให้ถูกใจใครทุกคนไม่ได้หรอก แต่ขอให้ถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอ เพราะใจคนใจใครก็มากมายหลายหัวจิตหัวใจเราจะทำให้ถูกใจใครทุกคนก็คงไม่ได้หรอก ผ่านเปล่าๆวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายความดีอาจจะไม่มีอะไรที่มันจะถูกใจใครเพราะไม่รู้ว่าใครอยากจะได้อะไรในพานของเราในอารมณ์ของเราในคำพูดของเราในกิริยาท่าทางในการใช้ชีวิตของเราวันนี้ไปใช้ชีวิตตั้งใจไว้เลยว่า เรา อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ใครเขาต้องการแต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเต็มใจที่จะให้เราเต็มใจที่จะทำถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอวันนี้อาจจะทำอะไรแล้วไม่ถูกใจใครใครเขาอาจจะมองว่าเราเป็นพานเปล่าไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่เราตั้งใจแล้วว่าเราพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ให้เตรียมใจไว้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป มันอาจจะไม่ถูกใจใครได้ทั้งหมดแต่ให้ถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอถ้าถูกศีลถูกธรรมถูกความดีถูกวินัยถูกกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้ามันจะไม่ถูกใจใคร ก็ไม่เป็นไรหรอก ให้เขามองเราเป็นคนเปล่าๆไม่มีอะไรที่ถูกใจเขาก็ไม่เป็นไรแต่เราตั้งใจแล้วว่าภาชนะของเราเราแกะสลักด้วยมือเราเองเราตั้งใจของเราทำเต็มที่แต่มันอาจจะไม่ดีไม่ถูกใจใครไม่มีอะไรข้างในที่มันได้ดังใจเขา ก็ไม่เป็นไรเตรียมใจไว้ให้พร้อมว่าวันนี้เรา ไม่สามารถทำให้ถูกใจใครได้ทั้งหมดแน่ๆ แต่เราจะทำให้ถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจไปใช้ชีวิตขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน